ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเข้ามาในวัดนี้อีก ออกไปเลยไป
นี่มาในวัดนะทำไมนายต้องไล่ลุงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ที่ผมด่าลุงแกก็เพราะลุงแก
ลุงแกเป็นขอทานใช่ไหมล่ะ
เอามันนี่
อ้าวเฮ้ย
ไอ้เปียกเอาเงินลุงมาอย่า
ลุงค่ะลุง
ลุงเหลือ นี่ลุงมาอีกแล้วเหรอ ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเข้ามาในวัดนี้อีก ออกไปเลยไป
ลุงแค่มาขอเศษตังค์อ่ะ มี ให้ลุงไหมเปียก
โอ้ยผมไม่มี ถึงมีผมก็ไม่ให้ลุงหรอก ขอเยอะทุกวันน่ารำคาญจริงๆ ออกไปเลยไป
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มาในวัดนะทำไมนายต้องไล่ลุงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่รู้อะไรอ่ะก็เงียบไปเลยดีกว่า
นายนั่นแหละที่ต้องเงียบ ทำไมฉันจะไม่รู้ฉันยืนมองนายด่าลุงมาสักพักแล้วนะ นายนี่ก็แปลกคนเนาะเป็นเด็กวัดอยู่กับพระกับเจ้าทำไมถึงใจร้ายใจดำขนาดนี้เนี่ย
นี่คุณอะไรของคุณเนี่ยเข้ามาก็มาด่าผมชอดๆทั้งที่ไม่รู้จักผมดีพอเนี่ย ที่ผมด่าลุงแกก็เพราะลุงแก
ลุงแกเป็นขอทานใช่ไหมล่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะถึงลุงแกจะเป็นขอทานเนี่ยนายก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าไปว่าหรือไปดูถูกลุงเขา คนเราพื้นฐานชีวิตมันไม่เท่ากันแค่นี้ชีวิตลุงก็ลำบากมากพอแล้วทำไมต้องไปซ้ำเติมลุงด้วยอ่ะ
โอ้ย ผมว่าถ้าทางวันนี้เราสองคนจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
ไปกันเถอะค่ะลุงอย่ามาเยอะในคนใจร้ายมันด่าเลย
แล้วหนึ่งจะเสียใจช่วยลุงแก
นายนี่แหละที่ต้องเสียใจที่ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ลุงคะลุงไม่มีตังค์กินข้าวใช่ไหมคะ
จ้า ลุงมาวัดอะ มาขอข้าววัดกินไม่ก็มาขอตังค์คนที่มาทำบุญอะ เพื่อจะเอาไปซื้อข้าวกินประทังชีวิต
ลุงคะ ลุงไม่สบายหรือเปล่าอะคะหนูเห็นอาการลุงแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะค่ะ
อ๋อ โรคคนแก่ ไม่มีตังค์ซื้อยาไม่ได้ไปหาหมอก็เลยอาการมันจะ หนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เอางี้นะคะ ลุงเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวนะคะ แล้วก็เอาไปหาหมอนะคะลุง
โห ทำไมหนูให้เยอะเยอะขนาดนี้อ่ะ ขอให้หนูเจริญเจริญนะ
หนูก็ช่วยได้เท่าที่หนูช่วยได้แหละค่ะลุง
หนูมาทำบุญที่นี่บ่อยไหม
<laughs> เพิ่งมาครั้งแรกอะค่ะ แต่หลังจากนี้คงมาบ่อยๆค่ะ หนูเป็นคนชอบทำบุญนะคะ
ขอให้ได้บุญเยอะๆนะ อัน ลุงไปก่อนนะ
ค่ะ
ฮะ อะไรวะ หมดอีกแล้วเหรอ อ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็หมด ฮะ มีตังค์ เออ มี อีกหลายตังค์ ได้อีกหลายขวด ฮะ รถไม่รู้คนนั้นมาเนี่ยวะ
อ้าวลุง เจอกันอีกแล้วนะคะ
พอดีเลยแม่หนู ลุง ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่เมื่อวานน่ะ ลุงขอตังค์หน่อยได้ไหม
ฮะ แต่เมื่อ2 วันก่อนหนูเพิ่งให้ไปเองนะคะ ตั้ง1,000เลยนะคะลุง
ใช่จ้ะ ลุงไปหาหมอ ก็เลยเงินไม่เหลือสักบาทหนึ่ง
ไม่เหลือสักบาทเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะลุงไม่เหลือสักบาทเลยอ่ะ หนูพอมีให้ลุงอีกไหม ลุงหิวข้าวเหลือเกินอ่ะ
นี่ค่ะ500ก็คงจะซื้อข้าวได้หลายวันอยู่นะคะ
ขอบใจจ้ะ อันลุงไปแล้วนะ
ค่ะ
ขืนปล่อยไว้แบบเนี้ย มีหวังโดนลุงหลอกของเงินตลอดแน่เลย จริงๆก็อยากจะช่วยนะ แต่พอนึกถึงตอนที่โดนด่า มันก็น่าจะปล่อยให้โดนหลอกไซเข็ด
พี่เปี๊ยกคุยกับใครอะ
กวาดขยะไปเถอะไม่ต้องสนใจ
หนู
เอ้าลุงนั่นเอง อย่าบอกนะคะว่าเงินที่หนูให้ไปหมดอีกแล้วอะ
ใช่หมดแล้วไม่เหลือสักบาทเลยลุงขอเพิ่มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะคะลุงหมดอีกแล้วเหรอคะ ลุงคะเงินหนูให้ไปตั้ง500ลุงเอาไปใช้อะไรหมดอะคะ ถึงหนูจะสงสารลุงก็จริงแต่หนูคงช่วยลุงตลอดไม่ได้หรอกนะคะ
คือยาลุงอะหมด ลุงเลยเอาไปซื้อยาถ้าลุงไม่ได้กินยาอาการลุงอะจะกำเริบ นะหนูนะ ลุงขอครั้งนี้ ครั้งสุดท้ายนะแล้วลุง จะไม่ขออีก
เอามันนี่
เอาเฮ้ยนี่นายทำอะไรของนายเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
ไม่ให้ ผมคืนคุณแน่ แต่คุณต้องสัญญาผมก่อนนะ ว่าคุณจะไม่ให้เงินลุงเหลืออีก
ทำไมฉันต้องสัญญาด้วยเงินก็เงินฉันฉันจะทำบุญกับใครมันก็เรื่องของฉัน
นี่ผมไม่ได้ห้ามให้คุณทำบุญนะแต่คุณต้องทำบุญให้มันถูกที่ ถ้าคุณยังทำบุญกับลุงอ่ะ มีหวังจะได้บาปมากกว่าได้บุญนะคุณ
นี่นายพูดเรื่องอะไรของนายอ่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ไอ้เปียกเอาเงินลุงมา
เอาขวดมานี่
เฮ้ย อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
ลุงค่ะลุงลุกขึ้นมาก่อนค่ะ นี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอ
นี่คุณ จมูกคุณพังเหรอ นี่คุณลองดมดูสิมันไม่ใช่น้ำ
หืม มันกลิ่นเหล้านี่ นี่ลุงกินเหล้าเหรอคะ
ไม่ใช่แค่กินนะแต่ติดเหล้าเลยล่ะ ลุงเหลือ นี่ลุงแอบเอาเหล้ามากินในวัดอีกแล้วเหรอ
เต่าลุงไม่ได้กิน
อย่ามาโกหกเลยลุง นี่มันในวัดนะลุง ออกไปเลยไป เวลาลุงเมาทีไรเนี่ยก็เที่ยวไปรบกวนคนที่เข้ามาทำบุญไม่ไหวแล้วลุงแบบเนี้ย
ไปก็ได้แต่ มีสัก100-200ไหมพ่อหนุ่ม
ผมไม่ให้ลุง ให้ลุงก็เอาไปซื้อเหล้าหมดอ่ะให้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
เปียกนะ ลุงขอครั้งสุดท้ายนะ
ผมบอกว่าไม่ให้ลุง ลุงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าลุงยังกินเหล้าอยู่อ่ะลุงไม่ต้องเข้ามาเหยียบในวัดนี้อีก ออกไปเลย ออกไปเลยลุง ผมจะบอกคุณตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่คุณไม่ฟังผมเลยอ่ะแถมมาด่าผมอีกเนี่ย หาผมไม่ว่าลุงแก ที่ผมไล่ลุงแก เพราะลุงแกเอาเหล้ามากินในวัดต่างหาก
งั้นก็แสดงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันให้ลุงไป ลุงแกไปซื้อเหล้าหมดอย่างนั้นเหรอ
คือ
ทำไมลุงทำแบบนี้อะคะ ลุงมาหลอกใช้ความสงสารจากหนูเพื่อให้หนูเอาเงินให้ลุงส่วนลุงก็เอาเงินไปซื้อเหล้าจนหมด หนูผิดหวังในตัวลุงมากเลยนะคะ พอกันทีค่ะต่อจากนี้ลุงจะไม่ได้เงินจากหนูแม้แต่บาทเดียว
ลุงเหลือ ผมบอกลุงแล้วใช่ไหม ถ้าลุงยังไม่ยอมเลิกเหล้าอ่ะ ชีวิตลุงก็ยังเป็นแบบเนี้ย ลุงยังแข็งแรงนะ สู้ทำงานไปหาเงินดีกว่าไหมดีกว่าไปเที่ยวขอเงินคนอื่นมากินเหล้าแบบเนี้ย ผมเชื่อเลยจริงๆลุงชื่อลุงเหลือแต่เงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ ไม่เหลือเลยอ่ะหมดไปกับเหล้า
นี่นาย ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณนายมากนะที่ช่วยฉันไม่ให้โดนลุงแกหลอกขอตังค์อีกอะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เคยเข้าใจผิดคิดว่านายเป็นคนไม่ดีอะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณผมเข้าใจ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกวาดร้านวัดก่อนนะ
เดี๋ยวฉันก็ต้องกลับแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวกันสิแม่หนู
เสียใจด้วยนะคะลุง หนูหวังว่าลุงคงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้นะคะ ลาก่อนค่ะ
แม่หนู เปียก แม่หนู เปียก